น้ำสลัดที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดนั้น มักมีส่วนผสมของไข่แดงและน้ำมันพืช มีปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลสูง เป็นสาเหตุของโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบตัน ผู้วิจัยเล็งเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ จึงได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ SAINCHI เป็นน้ำสลัดเดรสซิ่งสูตรใหม่ โดยมีการนำน้ำมันถั่วดาวอินคา มาทดแทนน้ำมันถั่วเหลือง ซึ่งในน้ำมันถั่วดาวอินคานั้น มีกรดไขมันจำเป็นลิโนเลนิก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า สาม สี่สิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า หก สามสิบห้าจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ โอเมก้า เก้า สิบเอ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ และกรดไขมันไม่อิ่มตัว เก้าสิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีการใช้เต้าหู้ขาวชนิดอ่อนที่ทำจากถั่วเหลือง แทนการใช้ไข่แดง เพราะในเต้าหู้ขาวนั้นมีสารกลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์และไอโซฟลาโวนที่มีฤทธิ์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จึงเป็นการลดปริมาณกรดไขมันอิ่มตัวและคอเลสเตอรอลในผลิตภัณฑ์ อีกทั้งยังเป็นการช่วยลดปริมาณ แอล ดี แอล คอเลสเตอรอลในหลอดเลือด ดังนั้น SAINCHI Salad Dressing จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถบริโภคได้ทุกเพศทุกวัย และยังส่งผลดีต่อสุขภาพอีกด้วย สลัดเดรสซิ่งถั่วดาวอินคา มีกรดไขมันจำเป็นโอเมก้า สาม หก เก้า ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง มีคุณค่าทางโภชนาการสูง โดยเฉพาะกรดอะมิโนจำเป็นจากเต้าหู้ขาวชนิดอ่อนที่ทำจากถั่วเหลือง ช่วยควบคุมน้ำหนัก มีไขมันอิ่มตัวต่ำ และไม่มีคอเลสเตอรอล จึงสามารถลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจและหลอดเลือดตีบตัน ทำให้สามารถบริโภคได้อย่างสม่ำเสมอทุกเพศทุกวัย
ส่วนผสมของ SAINCHI Salad Dressing หนึ่ง น้ำมันถั่วดาวอินคาและน้ำมันถั่วเหลืองในอัตราส่วนที่ศึกษา สอง มัสตาร์ด สาม น้ำตาลทรายขาว สี่ เต้าหู้ขาวชนิดอ่อน ห้า น้ำส้มสายชู หก เกลือ เจ็ด พริกไทยขาวป่น วิธีการทำ นำน้ำตาลทรายขาว พริกไทยขาวป่น เกลือ ผสมให้เข้ากัน นำน้ำส้มสายชู ผสมกับมัสตาร์ด คนให้เข้ากัน และนำส่วนผสมทั้งสองส่วนผสมให้เข้ากัน นำเต้าหู้ขาวชนิดอ่อนใส่ลงไปในโถปั่น จากนั้นนำส่วนผสมก่อนหน้าที่ผสมเข้ากันแล้วค่อยๆเทตามลงไป ปั่นด้วยความเร็วรอบจากต่ำไปสูง เป็นเวลา หนึ่งถึงสอง นาที
หนึ่ง ได้ผลิตภัณฑ์สลัดเดรสซิ่งชนิดใหม่ ที่มีส่วนผสมของน้ำมันถั่วดาวอินคา และเต้าหู้ขาวชนิดอ่อน สอง ได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางเลือกของผู้บริโภค ที่สามารถบริโภคได้ทุกเพศทุกวัย ด้วยคุณประโยชน์ของกรดไขมันจำเป็นโอเมก้า สาม หก เก้า ที่ดีต่อระบบประสาทและสมอง สาม สร้างมูลค่าเพิ่มของน้ำมันถั่วดาวอินคา และเป็นแนวทางในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ